มั่นใจนะว่าเล่น เพราะว่าเขาแย่เบื้องเชงมันยับลงมาควักกวักกวัก
อ๋อ บ่สินว่ามั่นใจว่าเป็นแล่นนะ เด้ ทุกคนจะเบ่งแล้วนะ ปลาคอใหญ่ตาย
อีหลีได้ตัวนี้นี่
เด้ตัวนี้ของบ่สินได้นะ แซ่บๆเลยแหละแกงปลารสปลากด
โอ้ล้นละ
มาทุกคน มือเจ็ดเส้นแล้วนะเยอะข้าวแห้งนะตำมะฮุ่งนี่ กับต้มปลากด โลผักนาม โอ้เบิ้งคำง่ายๆ เอา กราบทักทายสบายดีทุกคนนะ ตอนนี้ระยามแรงๆนะคือเฮามาหาของกินนะทุกคน มากับบ่สินคือเก้าแล้ว มาหาตะเฮงแล้วเนาะแต่ว่ามีได้เพียงเฮาก็บ่ได้เปิดคลิปให้เบิ่งนะ แต่ว่าวันนี้นะมีลุ้นทุกคนเลยเฮาจะเปิดให้เบิ่งนะเพราะว่าบ่สินเพิ่น เห็นแล่นแล้วเพิ่นเอิ้นเฮาไปแล้ว เฮา นั่งท่านั่งเฝ้าเอาเขตทำอีนี่ แต่บ่สินเอิ้นว่าเพิ่นเห็นแล่นเข้าโกนนะเอาเคิงเอาพาไปเจาะนะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันนะว่ามันสิเจาะได้หรือบ่นะไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิพีเอามันได้หรือบ่นะว่านนี้เพิ่นก็เห็นตัวนึงนะตอนนี้บ่สินอยู่ผู้หน้าผาตัวนั้นนะ เดี๋ยวเฮาสิเอิ้นเชื่อเพิ่นก่อนว้าว โอ้โอ้ยังอยู่ไกลอยู่ได้ทุกคนเลย โอ้บ่สินอยู่หน้าผาแต่นะ เดี๋ยวเฮาต้องฟ้าวไปเลยทุกคนเลย ว้าว โอ้ พอยังมีทันฮอดเลยทุกคนเลย จนเมยน้ำละน้ำเสงเพิ่นนี่ เชิงนี่แหละเพิ่นเอิญนะ ว้าว ว้าว
เออที่ยังแหละ
โอ้ย อยู่กับเคอเดี๋ยวก็มีบ่เดียวดิเชียว โอ้เป็นหุ่นกกไหมนะทุกคน พี่เลยวะ
เล่น
แล่น ง่ายบ่
บ่เยอะบ่เลย อาจจะเขาบอก ไม่ของแง่บ่เฮ้ย
หวานเนาะ
เขายังแง่บ่ พวกที่หินที่ตันเลย
แง่ใช้หุ่นใหม่ ตัวตัวเห็นเป็นในเลิกซะ
บ่แลนทัดทัดมาแต่พอ
โอ้แน่นอนแง่มาชิละหุ่นใหม่นะ โอ้เฮาสิขึ้นไปเบิ่งน้ำบ่สินแล้ววันนี้ ตอนนี้ให้บ่สินเพิ่นจอบังก่อนนะคันมันเป็นอะไรเด้อทุกคนเลย โอ้ ทุกคนเลยโกนมันเฮาทำอีกก็โกนบ่ได้ง่ายปานใดนะ นี่ ลมแห่นพุเนาะถือว่าแล่นก็ คันแล่นเฮาได้นี่ก็โตโตละโลกก็เฮาได้นะซำนี้นะ แล่นนี่มันเฮามันลีดเฮาลีดเฮาได้ ห้อมเทะเลมันแห่งลีดเฮา นี่โกนมันก็บ่สินเอาก้อนขี้หิน ทิ่มกระลืบเข้าไปนะ โอ้
ปลาลอยขึ้นละแก้นตัว
ยกอือลืมเนี่ย เออ เออ พอได้สิเด้อฆ่าขนุ่ยนี่
เริ่มเป็นแม่งแล้วเสร็จกูละ
กำลังเจาะเลย บ่สินเป็นทันได้เมยเด้ กำลังหิ่งนะ
แล่น ฟันย้ำขึ้นมาหน่อยเด้อ ว่าเป็นเออย้ำขึ้นมา
ตรงนี้เนาะ
ว่าไหมฮะลูกพอดีอันนั้นเสพสูง ตามตามนี้ครับ
มืดแห้งทุกคนเลยโทรศัพท์ก็เบิดแบต เปิดแฟลชไม่ได้นะแสงไฟมี อ่าทุกคนเลยมืดแห้งแล้วตอนนี้ก็ ใต้โคมจอนะ มาลุ้นน้ำซุมเฮาว่าซุมเฮาสิเอาได้หรือบ่ได้ จะโลบนี้ นี่ทุกคนเลย เห็นโกนแล้ววันนี้นะนะแต่ว่าโกนนี้ยังเลิกลงหลุมอีกนะ ก็คือค่าแล้ววันนี้
กูน้อย
นะโกนน้อยหูก็ปิ้งอยู่นะ ตอนนี้เราก็ตัดหาดแล้วตัวนี้ก็ตันไว้อีก ไม้ก็พอดีตัดหาดก็สรุปลงมานี่ ซุมเฮาก็พากันเจาะตัวนี้อีกโอ้ยหลายขั้นตอนทุกคนกว่าจะได้มัน แต่ถ้าไม่ได้ทำได้ มาลุ้นกันนี่ว่าจะได้หรือไม่ได้เลย เอาทุกคนเลย พากันเจาะแล่นก็เจาะไปเจาะมาคุ้งหมดแล้วนะหาแล่นบ่เห็น โอ้จักเป็นแน่เลยนะ เฮาก็เลย
โกนหลายโกน
ปะสิมันบ่เห็นแล่นนะทุกคน บ่ชินว่านะเฮาข้างแหน่นั่นแล่นนะเขาคว้าเข้าไป ไปเจาะไปเจาะมาจนคุ้งแล้วนะเพิ่นบ่เห็นตอนนี้เฮาก็ดังไฟปะด้วยเงามันทุกคน โอ้ บ่เห็นแล่นนะทุกคน งึดหลายนะ เจาะโกนเลิกก็ซ่อนหมดละ ไปสิได้มือแหละ อ่ะ โอเคทุกคนเลยมาฮอดบอนพักบอนเช้าแล้วเฮาก็สิได้พักผ่อนก่อนนะ เฮาก็กินข้าวแล้วกินปลาหม้อเงินบ่สิน ไปซื้ออยู่วังเฮบค่ำนะทุกคนเลยโอ้ได้ปลาตัวใหญ่หลายได้
วังให้บักคำ
<laughs> เฮาก็สิได้ไปต่อมื้อเช้านะคลิปนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวไปรอลุ้นนะมื้อเช้าพู้นแหละว่าเฮาสิมาหยังนะไป สิขอนอนก่อนบัดนี้ ไก่ป่าอยู่ข้างหน้านี่ มาจอบไก่เมื่อกี้นี่ก็มีได้ยิงมันชั้นทุกคนโอ้เห็นพ่อแต่เห็นกระทุ้มอยู่นะแต่ว่าเขาก็ยังยับเข้ามาคือๆอีพัดมันก็เลยตื่นเขาไปแล้วเสียดายนะเสียก่อนนะทุกคนก่อนเฮ้ยจักแม่งอย่างนี้ทุกคนโอ้สงสัยมันโดนโกนนะนะแม่งนี่นะสองตัวจับกระดูกกระแดบอยู่นะเฮาก็มีเคยกินได้เฮามีกินได้สองผัวแม่เอ้ยนี่ทุกคนเลยนี่เฮากับปะไว้นี่ทุกคนเลยมาต้องมันมานี่กับพบบ่สินนะทุกคนได้เพลอ
หม้อจ้อย
สมอยจ้อยโอ้
จอบไก่ก็บ่ได้
บ่สินก็มีมานทุกคนเลยเฮาก็มีมานนะจะไปเชยนะไปเชยต่อ
จอบไก่ พยายามมองว่าเยอะมาหาตัวพยายามมองเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ไปได้
ไปซะเอาทุกคนเลยลัดเสาก็มีผ้ากันมานเพื่อจะค้นนะมันเหลือมีมานแต่เมื่อวานนี้มันเป็นแปลกๆแต่เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เห็นแล่นเข้าโกนข้างแหน่ปัดเจาะหาปัดมีเห็นเจาะจะคู่โกนนะจุดค้ำจนมืดเจาะหาปัดมีเห็นไปวันนี้สิพาทุกคนไปหายามมองมันสิมานบ่มองนี่คันมีได้ปลามองจะมีมีนกินแล้วเจอฟานทุกคนเลยเต้นไปแล้วนะดิมันหึ้นข้างเทิงนี่มันไปน้ำมูกใกล้นะขึ้นนี่ดิมันขึ้นในนี่เลยทุกคนเลยนะขึ้นเป็นทางลอดลอดขึ้นไปดิ
โอ้ห่วยหลายเลยนะ
มันลงมาหากินอันนั้นนะห้อยห้อยจุดจี้นะมันเต้นเมื่อกี้นี่นะมันเต้นมันดีนเฮ้านี่ไปใหม่ๆเลยฟาดลงโห้ยทุกคนเลยตอนนี้นะฝนกำลังสิตกนะฟ้าดังเริ่มๆมาแล้วห้อยตัวเงินตัวทองอืมตัวส่วนไม้ใหญ่มากพี่นะอันนี้ก็ไม้แคนหินนะทุกคนเลยน่าจะมีอายุประมาณผู้และร้อยปีผู้และมันจะก้นขนลงมานะขนลงมาทับโพยเลย อ๋อตัวย่อมันยังนะทุกคน ปลาคอใหญ่นะ ปลาคอใหญ่ตายนะบ่ฮู้ว่ามันตายย้อนหยังนะ เดี๋ยวเราสิขี่มาเบิ่งเจ็ดฟูนะ ใหญ่เจ็บจืดแท้เด้ นี่ ปอตัว ทุกคนเจ็ดเบ่งแล้วนะ ปลาคอใหญ่ตายนะ ดิ มองบ่สินกะเป็นเชื่อนี่นะทุกคนนี่ ปลาสขาวสลานอยู่มีแต่ปลาซิวเลยหลังนี้นะมองปลาซิวหลังอยู่เทิงพุ่นนะ บ่ฮู้ว่าถือแล้วบ่เด้ นี่สิไป โอ้มันอยู่บ่
บ่ได้อยู่เด้อแหละ
อืม ทุกคน สะอ่อนแต่พักน้ำทุกคนเอ้ยฝนตกห่ำแล้วหากระโป้งนะมีแต่เป็นงามๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเฮาหาเก็บเอาก่อนจักหน่อยนะ มองหลังที่สองนะมองปลาซิวติดกระปูดอยู่หลังนี้แต่ว่ามันเน่าทั้งหลายนะ ตัวนี้ก็มาหนัง ยิงปลากดนะ หายิงตกนี่นะเฮาลงมางมเบิ่งนะ ไม่สิตายบ่ หาบ่เห็นซ้ำ โอ้ทุกคนเลยยิงปลากดตกใหญ่นี่เห็นตาย ฟูพลางขึ้นมานะเฮาลงไปเอาลงไปบ่เห็นซ้ำ งมหาเมื่อจะงมหาน้ำเพ่งอกพูดได้ น้ำนี่ น้ำเลิกย้ำมันแต่เลิกลงน้ำเลิกนั่นแล้วปลาตัวค่อยยิงก็หึ่นมาไอ้น้ำกีนี่นะ โอ้ เด็ใหญ่เลยได้ตัวนี้นี่ เด็ตัวนี้ห้องบ่สินได้นะ ตัวนี้นะ ได้ยิงเอาอีบ้านที่สองนะทุกคนจังตายนะมันมีตายบ้านทำอีทนี่ นี่โหวะเลยนางฝึกปลานะ
หนังเพิกป่า
ปลามองเขาก็เจ้าวันเอามันก็มีจักแล้วไปวันนี้เฮาสีลงเลยทุกคนนี่ ลงไปหาเอ็ดยูเอ็ดกินแล้วเมื่อบาทนี่มาหาเอ็ดยูเอ็ดกินแล้วบาทนี่
ไปบ่
ขาลงนี่เก็บเอาผักน้ำทุกคนเลย มันบ่มีอันกินกลับบ้านนะเขาก็เลยเก็บผักน้ำมือต้อนพ่อแม่ทุกคนเลย พอได้แต่ผักน้ำนี่แหละมือต้อนเขาก็ มันมีมานไปเลยรอบนี้ก็อ๋อต้องผักเขาก็ทุกคนเลยจะเต็มเป้า
หิวหนักครับ
นี่ อืมจะหนักแล้วนะ อ่าตัวมีแต่ผักงามๆได้ผักกำลังป่งนะ จะเครื่องเป่าอันนี้นะของกินเอาเมื่อฟ้าพ่อแม่อยู่บ้านนะทุกคน
มาฮอดกะสิดังไฟเฮ็ดกินก่อนทุกคนในมื้อนี้นะว่าสิแกงปลากดกับตำบักหุ่งมื้อนี้นะ ค่ำละ กินข้าวค่ำไปแล้วมื้อนี้กะ
เด้อกระเป๋าเด้อ จมจมจมทั้งก้นนี่มันตก
อ๋อ
เฮ้ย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 
ทุกคนเลยผักก็เป็นเป่าเลยเด้เอามือต้อนเขานะเอามือต้อนนั่น ซุ่มอยู่บ้านนะแถวอยู่บ้านนี่มันหายากและผักนี่นะ เนาะเนาะสปริงเนี่ยตัวซีบไม้เด้ เฮ็ดแบบหั่นๆแบบนี้เนาะสิเนาะ จักโคตรนี้
อืมป่าใหญ่สุด
ปรากฏตัวผู้เฮ้ยบ่มีหยังเลย มีแต่ขี้ ขี้ก็ยังบ่มี นะ
ตาโพ่งลูกโลเข้ามาเขาก็เดียวตัวใหญ่ปืนเอาฟาด ตาใหญ่เลยปรากฏเนาะ
ตากโนด โนดเด้ไปเลยนี่ แซ่บๆเลยแหละแกงปลารสปลากด แกงปลารส สู่แม่ย่ากินน่ะเด้ นี่สบาวต้มส้มเอาปลากันทุกคนเลย เอ๊ะ ผักน้ำเฮาเกมซีโร่นี่เคิงมานึงเลย
ตัวมีเอาปลามาปูให้ อืม นี่หมอฟดแล้วเฮ้ยเอาปลาลงเลย อืม เอาโป้งมันยิกลงเลย
ปลาแดะพอดีเลยจะโทยตัวนี้เลย อืม โอ้ใกล้เถอะเลยอยู่
ใช่เลยฉันเด้อ
ผักเลยบัดนี้
เขาโก้ติ
อือฮึ งับเลย โอ้ล้นละ
คือของกินเฮามื้อนี้ก็เอ็ดหลายๆได้จักหน้อยทุกคนเลยมื้อสุดท้ายมีทางเงิน ต้มปลากดทำอีว่าสิแกงเอาแต่ว่ามันปลาแดะมันสิเมิดแล้วก็จงไปเสื้อตำมะฮุ่งเฮาตำมะฮุ่งแน่แล้วก็ปิ้งปลา ปลาขาว โละผักนำแน่ มีแต่แซ่บๆเลยมื้อนี้นะตำมะฮุ่งก่อนทุกคนเลยมื้อนี้นะ เดี๋ยวปรุงเคิงมันก่อน สิขะล่นเสื้อถ้วยเอานะ ยังหยาแท้ๆอืม
ตำมะระกอ ก็มีตีนปูหน้าอีกอันนี้
มันก็เต้ละแซ่บ
ตำใส่ถ้วยเลย
หล่นยะเด้
ถ้วยน้อยเฮ้ย
โอ้ตำหุ่งกันทุกคนเลยไปแต่แซ่บได้เบิ่งเดี๋ยวซี่มือก่อน
ยิบยิบ
เยอะข้าวแห้งก็ยุ่มเลยได้นี่ ใส่มือยุ่มเลยนะมันจึงได้กินหลายซีมเลยนี่
อืม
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 พักทุกคนเลย มาสินยกโป้ให้ละ
ยกโป้เลยผมอยากเข่า
ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวเลยได้บัดนี้ซุกมันเล่นกินเขากัน เกือบถิ่นวันนี้ได้ โอ้โหร้อนร้อน อืมโตโลพักเขาเด้อนี่ เฮ้ โลพักก็บักหลายๆตักต้มปลาก่อนบัด
ปิ้งปลาแล้วยังมาตำลังเนาะ
กินก้อนเยอะเข้าละอดไม่ได้ละ กินต้มปลากดนี่เป็นแต่แซ่บก็ได้ นี่โอ้
มีไข่บ่เฮ้ยไข่บ่
บ่มีไข่ปลาตัวผู้เหรอ เบิ่งนี่มีต้มไข่ต้มเพิ่นเลยไปกิน
เอาละแล้วยังตื้มเอา
มาทุกคน มือจะเส้นแล้วนะเยอะข้าวแห้งนะตำมะฮุ่งนี่ กับต้มปลากด โลผักนาม โอ้เบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่ง มาเด้อ ปิ้งปลานี่มีท่านช้ำมีท่านเจอเฮ้าเจอฮ้อนเยอะข้าวแห้ง
ใจร้อนดัง ไฟ
อืม มาเด้อ มือเส้นเยอะข้าวแห้ง คำใหญ่ๆเลย กินเฮิรนมดบัดนี้เอ็ดมาบักหลายๆนี่ ขึ้นเชื่อตอนท้องเยอะนะ ฮึดๆอยู่นะ ไข่บ่นะ
สีมั้ย
แม่นไข่เฮ็ด ผักหนามกับมันหลายม้วนเฮาม้วนเฮา อืม ຊີ້ນປາກົດนี่นะแซ่บขนาดเลย มือนี่เส้นนี่ บูดบูด รสชาติมันຊີ້ນປາກົດดอก ผักหนามโลคุยตำมะฮุ่ง ปิ้งปลาแถมน้ำอีกอะ นี่ เป็นๆเอาออกไม่ โอเค ถ้ามันเย็นก่อนเราจะมักตัวนี้เดี๋ยวแซ่บตัวนี้ ตำหุ่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินอย่างก็แซ่บนะเฮานี่โอ้ ไปที่ย่อหางแล้วบัดนี้ บ่ต้องซีมจากอ่านเลย อืมตัวทุกคนเลยเบ้ เบิ่ง สด หางปลากดก็เพิ่งกลับเอาเลยได้มันได้สดได้นี่ อืม ค่อย ว่านี่มันแซ่บกว่าปลาดุกปลากดนี่ โอเคทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มเฮากะพักผ่อนก่อนจิงน้อยนะ แต่จังน้อยเฮากะเก็บเครื่องเก็บของมือบ้าน คือมารอบนี้นะมีม่านทุกคนเลย มีม่านแต่มื้อทำอีทผู้ยิ่งใกล้ก็มีตายนะพอได้กินก็ไม่ได้กินนะ อันกินกับบ้านเนาะก็ได้แต่พักและเอามือต้อนพ่อแม่นะทุกคนเลยเมื่อเฮ้อเพิ่นกินได้เพิ่นก็คือสิไม่ได้กิน ดุพักนะเพราะว่าอยู่แถวบ้านนะมันหายากได้ละเอาโอเคคลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเลย ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวพบพ้อกันในวิดีโอต่อไปทุกคนเลย